ดูโชว์ให้มันดูดิ
มึง
มันดูโชว์อะไรมันตอนเนี้ย
หิวไทยไปทั่ว
มันคงไม่มีอะไรช็อตฉันได้หรอก มึงไม่เชื่อ มึงกลัวได้ไงวะ ที่เธอเชื่อไหมว่ามันมีไฟ
ปลาแดกน้อยปลาแดกน้อยมาตะมัญจา
มึงก็ถามกูสักนิดว่ามึงเชื่อเปล่า มึงเป็นวิจัยโชว์มันดู ดู
อืม อืม แซ่บดีตัว
มันจะโชว์ให้มันช็อต
อืม
มันจะมีไฟจริงเหรอวะ ใครก็ไม่กล้าให้มึงทำหรอก
มึงกูอยากเกาหลี
ไม่มีคนไหนโง่เออไม่เคยดูมันช็อต
ซื้อมาไทยเบียวก็แซ่บมา
อยากไปกินอาหารเกาหลีมึงมันน่ากินนะ
ตัวเองหรอกถูกต้องมึงพูดถูกไม่มีใครทำแต่มึงยิ่งใหญ่แล้ว ใจใจมึงได้แล้วโอ๊ยจะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีใครกล้า
เขาต้องอัดข้างหน้าได้บ่
ได้เอาขลังกล่องมันชัดกว่า
หรอก
ถ้าแซ่บไปดีป่ะ
เฮ้ยลูกตีเดี๋ยว
เอาบ่เข้มเนาะ
เออกูตีซะดีกว่าว่ะ
อยากลองกินอ่ะกูไม่เคยกินอาหารเกาหลีเลยนะ
ไม่ได้มันอันตรายกูบอกอันตรายมึงทำแบบเออเนี่ย
อืม
แมวแมว
เอาถึงนะ
ให้มันรู้ว่ามีไฟหรือเปล่าเด็กรุ่นหลังจะใจกล้าขนาดไหน
กัดหอมป่อนเมียมาครับ
เอานิ้วจิ้มไป
บ่ได้ให้กัดให้กินเด้กัดโอ้ย
อ๋อ
จิ้มไป
ปีกำจามเลยเบียร์
จริงๆอยากกินหมาน้อยอ่ะ
มันบอกอันยูทูบเลยเนี่ย
มึงหนาวเหรอ
บอกให้กัดให้บ่ได้บอกให้กัดให้กิน
โอ้
จิ้มไป
มึงตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่กี่วันละ
กระดุงก็ดีสิเข้มเลยเนาะมันบอก
มึงไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
มันตายแล้วอ่ะ
ถ้าปลาแดกประจอมมันดื้อประจอมเหมือนสิ
จีมึงอยากเห็นมึงมีตัวไหนมีตามันมีตาสีดำใช่ไหม
จอม จอมกับไข่มาทางใจ
มันขมหน่อยเนาะเนาะ
แค่นี้ไม่มีไฟ
มึงอยาก ย้อมผมสีนี้ดู
จากไปนิ่น
ใครเปิดพัดลม
ไปเป็นรายการจากบ้านหอยสั้น
ไม่มีไฟ มึงเกิดหรือเปล่าวะ โอ้ย
เสียงพัดลมเต็มหูเลย
ปลาแดกบอง ปลาแดกว่าจากมันจาก
จับไว้
หายไปเลย
จับมัน
พริกสดที่หลังบ้านเก็บมากิน
เฮ้ย เอาไป แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ อะไรวะ
แซ่บดูแซ่บดู
กูอยากย้อมผมสีเหลืองผมกูยาว
เฮ้ยพวกแกหนีไม่รอดหรอก แกจะไปเอาสมบัติที่ไหนวะ
ยิ้มในกล่องได้ไหมบอกท่านผู้ชมแน่
ไปตามในแผน ยังไงพวกแกก็หนีไม่รอดขอบอกไว้ก่อน
กูไปสรุปแล้วกูจะย้อมกูขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วกูจะย้อม
เฮ้ยไปหนีเฮ้ยอย่าพลิกตาม
แล้วก็ย้อมผมกลับเลย
อึดอยาก
นะเว้ย
กินข้าวอ่างคนสิล่ะ
ฉันจะ อย่างพวกแกไม่รอดหรอก
และแล้วผู้คุมเรือนจำก็ถูกสามจอมโจรจับขังและรุมซ้อมอย่างทรมานจากนั้นโจรทั้งสามก็แหกคุกและออกเดินทางไปตามหาสมบัติตามแผนที่
พูดตรงหัว เคยเห็นมาปลาแดกหน่อยปลาจำเนี่ยแซ่บครับเนี่ย
กูจะเอาสีอ่อนกว่านั้นนิดนึงมันจะได้
ที่วาดไว้
เอาไปหลับง่วงมาเลยกับย่อม
แบบ นิดนึง
บักพริกกับหักหน่อยโป๊ะ บ่หักกินหน่อยเด้อ
หลังจากที่ไอ้สองเสือร้าย
ขี้ข้าเหรอ
มันแหกคุกไปได้ สร้างความเสียหายให้กับทางราชการอย่างมาก จึงต้องประกาศตามล่าพวกมันอย่างเร่งด่วน
เออ
และตั้งค่าหัวไอ้สองเสือนี้ถึง
ชีวิตกักตัวอยู่บ้านช่วงโควิดอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
23 ล้าน หลังจากนั้น
หนอกปลาแดกแซ่บหลาย
จึงก็ปลอมตัวไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกมัน
กลับมาที่งานคัดเลือกสมาชิกเสือ
กินพอแล้ว จะได้ไปล้างรถเด้อ ดูดฝุ่นพร้อม ขายบ้านกันโควิด เอาแอลกอฮอล์เช็ดพร้อม
สวัสดีค่ะพี่รากเน่า
เข้าใจปะ เขาจะขาดใช่ไหม
ฉันเสือกลิ่น
เออรับทราบ
สามารถสร้างชื่อรากเน่า
จริงๆแล้วการตั้งชื่อเนี่ยเขาก็ต้องดูที่
มันยังหัวยังบุญ
หุ่นอย่างพี่เนี่ย มันต้องรากเน่า
เข้าเกิดแต่อย่างหัวเนาะ
หรือว่าพี่เน่าจริง
มันกินดัง
หืม
เองท่าทางในใจถึงแน่
โอเค
ไม่เผ็ด
นี่แหละที่ฉันอยากได้คนแบบนี้แหละที่จะมาเป็นนกต่อ
มันเป็นไดมันขึ้นดัง
แล้วก็มาเป็นคนล่อซื้อ
เป็นหอมเนี่ยกินดังจ้ะ
นี่เอง
มอมเบิดคำก็บ่ขึ้นดัง
แนะนำตัวฉันชื่อเล่นชื่อพัดนะ
งำลงสิ
ชื่อจริง
พัทรวดีศรีมโหสถวิตกจริตพิชิตชัยจ้ะ
อ๋อ กินน้ำไง
ปลากระเดือดปลากระเดือด
ตำรวจ
ปลาแดกน้อย
ตัวในแก๊งเสือ
ต้องกินคำยังไงคำน้อยต้องกินคำยังไงเราพริกจ้ะเนี่ย
เองลองเต้น เพลงเชอร์รี่พิงค์ช้าๆฉันดูหน่อยสิวะ
ลูก
ได้ค่ะ
เอ็งเต้นให้พอประมาณนะเฮ้ย
อืม
มาเลย
ทำไม
อืม
ก่อนนะ
มันขึ้นดังนิน
เดี๋ยวฉันจะบรรเลงเพลงให้นะพี่
เมื่อวาน ซื้อหมูเม็ดหมูแดดเดียวไป เดี๋ยวเอี้ยมเราไป
อันนั้น
เดี๋ยวเอี้ยมเราไปพริกหมูเด้อ แล้วก็ล้างรถดูดฝุ่นพร้อมนี่มา
เฮ้ย ไม่เป็นเสือกูได้เปิดซ่องเลย
มึงอยากคิวหรือยัง นับจับเนาะ
วันเที่ยวขวดน้ำใส่น้ำ
อ้าวเตะเฉยเลย
อืมเพิ่งกินมาหมาทั้งไง
ไปดีเราซิมไปเนี่ยไปเราซิมสอบไปเนี่ย
ไปไปไป
พ่อ
มึงจังบาทป่ะ
10 บาท
เป็นไงลูกพี่
รอให้มันแดงดู
ลูกพี่
ปลาแดกน้อยมาตะมัญจาแซ่บแซ่บบ่เข้ม
คนนี้มาสมัครวันนี้แล้ว กำลังจะเต้นให้ลูกพี่ดู ลูกพี่ต้องบรรเลงให้สักหนึ่งรอบแล้วล่ะ
ฉันจะร้องเพลงฝรั่งให้แกฟังสักเพลง
ทอดตะไคร้ใส่เนาะ
เหลือเกิน
ตอนที่ฉันอยู่ที่ชิคาโก
ซอยหอมแดงใส่น้ำ
พี่โรเบิร์ต
ตะไคร้ใส่มันเกี่ยวเลย
โรเบิร์ตสายควัน
คนละคนเพลงนี้ชื่อว่าอะไรพี่
I love Chicago
ใครแต่ง
จูเซียงเซียง
ทำไมคนแต่งออกแบบจีนๆนะคะ
เขาเป็นลูกครึ่ง
เหมือนนึกอะไรได้ก็พูดว่า
นกถ้ามังปลาแดกก็ยังกล่องมังปลาแดก
Chicago
เพราะกัน
ก็เอามือดันขึ้นมาเอออย่างนั้นแหละ
See
ร้องด้วยร้องด้วย
พ่อละ
กลับบ้านกลับบ้าน
พ่อละ
ให้เยอะแบบ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับตะไคร้กับติดตามเด้อ